แม่ทำเองอร่อยมากค่ะ ลูกค้าหนูมีจากกรุงเทพก็มีนะคะ มาไกลๆก็มีสุพรรณสระบุรีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในตัวเมืองอยุธยาต่างอำเภอเงี้ยค่ะ10 ปีได้ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ของเรามันจะเป็นปลาแม่น้ำกุ้งแม่น้ำเผาอยากให้มาลองค่ะ <laughs> ของเรามันเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆจากชาวบ้านเอามาขาย เป็นเทศกาลนะคะ ขนมไทยโบราณค่ะ หาทานยากกินฟรีค่ะ ให้ลูกค้าทานฟรีค่ะครัวมะนาวค่ะ
คนเยอะเนี่ยแม่ครัวกี่คนเนี่ย
6-7 คน
โอ้เยอะ
8 ทั้งคนล้างจานด้วยทำปลาด้วย
ตอนนี้เปิดมาประมาณ10 ปีค่ะ เป็นลูกสาวค่ะ คุณแม่เป็นแม่ครัวค่ะ ลูกค้าหนูมีจากกรุงเทพก็มีนะคะ มาไกลๆก็มีค่ะ ค่ะ สุพรรณสระบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
รู้จัก
ค่ะ แล้วก็ในตัวเมืองอยุธยาต่างอำเภอเงี้ยค่ะ ช่วงเที่ยงค่ะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ จะเป็นตลอดทั้งวันค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ของเรามันจะเป็นปลาแม่น้ำกันก็จะมีฉู่ฉี่ปลาเค้าต้มยำปลาคังค่ะ ทอดมันปลากายค่ะ ปลาลากกล้วยทอดค่ะ ปูม้าหล่นนี่เด็ดเลยค่ะ signature ของร้านค่ะ กุ้งแม่น้ำเผาอยากให้มาลองค่ะ <laughs> ของเรามันเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆจากชาวบ้านเอามาขาย
ใช่ไหม
แต่บางวันเราก็ไม่มีนะคะ ต้องโทรมาสอบถามก่อนค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นเทศกาลจะมีค่ะ เราจะทำมาอย่างนี้ทุกปีค่ะ ถ้าเป็นวันแม่เนี่ยเราจะมีขนมที่แม่ทำเองอร่อยมากค่ะ ขนมไทยโบราณค่ะหาทานยากค่ะ
กินฟรี
ให้ลูกค้าทานฟรีค่ะค่ะ ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นอำเภอเมืองค่ะอำเภออยุธยาค่ะ แต่ว่าใกล้เคียงอำเภอบางบาลค่ะ ในเพจมี รับ GPS มาได้อยู่นะคะ เพจของเราชื่อว่าครัวมะนาว วังกุ้ง วังปลาแม่น้ำค่ะ เดือนหนึ่งเราจะหยุด 3 วันค่ะ จะประกาศลงอยู่ในเพจครัวมะนาวอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธที่เป็นสัปดาห์ที่ 3 ไม่ 3 ก็ 4 ค่ะ เปิด 9 โมงค่ะ ครัวปิด 1 ทุ่มร้านปิด 3 ทุ่มค่ะ สามารถจองได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 081 ค่ะ 946 2157 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 081 ค่ะ 1415118 ค่ะ ก็อยากให้ลองมาชิมนะคะ ลองมาดูค่ะ อาหารพื้นบ้านค่ะ ค่ะ ฝีมือของแม่ สูตรก็ตามของแม่เราค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก